บายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเนาะพอๆกับซ่องน้องสลาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ พักเบรกพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้องแน่มาพยาแล้ว
พักเบรกพักเบรกเรื่องเฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
กดลง
คันว่าว่าเฮ็ดปวกหลายบ่ก็
กิน
โพพี่น้องเอ้ย ไผช่างจ้องก็ได้สิขาย10,000
หมื่นกีบหรือหมื่นหยัง
10,000 บาทเลยเนาะ10,000
เฮ้ยล่ะ
กีบไปสิขาย
พี่น้องเอ้ย มันแม่นเฮ็ดอีสังกันแน่นี่เกิดมาบ่เคยฮู้บ่เคยเห็น
ว้าวคือ
น้องมวยไปหาเมื่อคืนยังบ่ได้สำนี่จักแม่นเฮ็ดอีสังบอกว่าบ่เคยเห็นดอกพี่น้องเอ้ย
ไปแย่งแล้วคืน
เที่ยงในฝากผมไว้
อ้าวผู้ใดมานี่พี่น้อง
ตอนนี้สิพักเบรก
หาบ
ได้ปะ
ตำบักหุ่ง
อ้าหาบมา
เสียมก็เอา
ป้า
คน พี่น้องเอ้ย นะ
สิตำบักหุ่งพี่น้องป้าดโต
ไก่ก็ตามมาพ่อ
คุณนะ
ไป
พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดปวกพี่น้อง
ไปอีกบ่
เหตุให้น้องมวยอยู่บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยแค่แนวนี้
สบายดีป่ะลูกมา
สบายดีปะลุง
เอาไปหาสองเถื่อยังบ่ซ้ำนี่
อ้าวอยู่ไสเยี่ยม
อ้าวหลุดแล้ว
อยู่ห้วยบ่
จะบอกพี่การคนยังวะ
หมู่ใหม่บ่หรือว่า บ่หมู่ใหม่บ่หรือว่าคนเก็บแล้ว
คนก็เก็บแล้วค่ะแล้ว มือใหม่
หมู่ใหม่ก็มีบ่
บ่มีดอก
มีแต่หมู่
มีแต่ มีแต่บันเขาเอาบ่เบิด
เออ
น้องเยี่ยมตัวสงสัยเพิ่นย่านเคยหลาฮู้
เนี่ยเนาะ มีพิลึก
มีพิรุธสงสัยย่านน้องมวยไปเอานะพี่น้องเอ้ยก็บ่เป็นหยัง
เออ
มันเบิดแล้ว
บอกวันสิพาไปพี่น้อง
มันเบิดแล้วช่วยเอาตัวเดี๋ยว
ไปก็ไปแล้วแหล้วบอกค่ะบ่ยันเมื่อยซื่อ
โอ้ยใบผู้ข่อยเว้านั่นแหละเฮ้ย ตอนแรกนะ ตอนแรกป้าเพราะว่าแม่นบ่ได้เพราะว่าบ่แม่นน่ะ
ไปเบิ่งดูกัน
อันเดียวกัน โอ้
เนาะ
ยะ พี่น้อง ป้าเราไปเอามากับน้องเยี่ยมมื้อแน่ อันนี้เพิ่นสิ โอ้ยงามอีหลี โพดโพว่าเฮ็ดปวก
ขุดเอาเบิดเหงาเบิดโพนอะไร
นะ โพดโพเจ้าของเพิ่นไปไสเนาะเพิ่นให้ขายอยู่บ่ <laughs> ตกลงเฮาสิได้ตำอยู่บ่ <laughs> เจ้าอ้อนแต่เฮ็ดปวกโอ้ยคันต้นอันนี้มัน พอมีอยู่ไปทางใดก็เห็น
สี่แล้วฝรั่ง อันนี้บ่แม่นเพ่นบ่แม่น
เออบ่แม่น
เอ้ยแม่นเธอว่าบ่แม่นบ่
เออว่าตอนแรกว่าแม่น
อย่างกายลงไม่มีตัว ในทางลงไปถึงก็มึงเอา
ในทางน่ะขวามือ
ตกใจเลย
ไปหาเฮ็ดกับบ่เสร็จบอกโอ้
มึงจะมามา จะมืออะไรมันมาน่ะ
30
ท้าชีมือพี่น้อง
หมู่ใหม่บ่ป้าเฮ็ดนี่
มาดิพี่น้อง
ไปอีกบ่
นะ น้องเยี่ยมเพราะว่าหมู่เก่าโอ้ยตกลงเป็นอะไรกันแน่
โอ้ยหมูไหม้แล้วลูกแต่ว่ารับเขาเอาแม่เก่าเขาเอา
ไปอีกบ่
น้องเยี่ยมตัวพี่น้องไม่ยัน
พาไป
เนาะ
น้องมวยฮู้
ก่อนเด้อปะลุง เนาะ
ตัวผู้ใหญ่ผู้โตเนาะ
แม่น
<laughs> หลายโพดโพ
แล้วมาโทรศัพท์นะ
บ่จักอยากตำบักหุ่งบ่จักสิแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยบ่จักผู้ล้างเห็ดก็เฮ็ด
ว่าแกงทำไมก็เอือ
โอ้ยโพดโพกว่างานบุญละบาดนี้ จนสิบ่มีหม้องนั่ง
ไปอันใดอย่าง
เอาผ้าของเขาแน
อย่างแรกก็สิตั้งมาคุงก่อนต่อไปก็แกงหน่อไม้พี่น้องจ้า
่ สบายดีพี่น้อง
ต่อไปก็จีเฮ็ดปิ้ง
บ่มี
โพดโพพี่น้องเอ้ย โพดโพเรื่องเฮ็ดเรื่องบ่แม่นหยังดอก น้องมวยขูดอยู่
เบิ่งหัวเบิ่งกล้วยเนาะ
ต้มเห็ดนี่เฮ้ยตำใส่ หมักหุ่งตำมั่วเลย
หัวเงียนเบื่อ
บ่เบื่อ
ว่าเลย สามี
เลือกเอาอยากได้ตัวใดยังว่ามันบ่เข้าก็เลือกเอาเด้หนึ่งก็อยู่ในหน่อไม้น่ะ
เห็ดตัวใหญ่ละกูว่า
ตอนใหญ่ๆโลดตอนน้อยมันค่าแขว
ตอนแรกเพิ่นว่าแม่นๆเพิ่นว่าเฮาไปหาอันหากยาพี่น้อง มาแขวนให้ควาย
แต่บุญเงินผัว
เออ ตอนแรกนะแม่นแล้ว
มันบ่จัก
บ่แล้วบ่แม่นที่แท้โอ้ยแถวนี้มันต้นอันนี้มัน
มันหากว่าไป
บ่อึด
โอ้ยผ่านไปแล้วใช่ ก็บ่เห็นค่ะ
หมอดูมันบ่เท่าหมอเดาดอก
<laughs> บ่หมอดูบ่เท่าหมอเห็น
<laughs> หมอดูบ่เท่าหมอเห็นติ
แม่น
เห็นอยู่นะข้างเตียงนั่นตะกี้นะโกบัง
คันใหญ่สุดมันก็ลำมันก็สิประมาณส่ำแขน
อาสิไปเอา
มาแต่ว่ามันก็สูง
เยี่ยมจ้า
เจ้าก็ตำบักพริกบักพายมาละแหม
ยังสิต้มอันนี้ เดี๋ยวกระเทียมยังไปร้านค่ะ
ตำมาคือก่อน
เด้อจ้า ให้เจ๊ดำเป็นคน
หากระซ้ำสร้างเหยียบ
เบิ่งอันหนาคนเอานะพี่น้องเนาะบ่ต้องเบิ่งโคกมันนี่
เบิ่งโคกท
งานเอาคง
บ่
ี
เบิ่งหน้าคน
พอละมือไข่ เป็นยัง เสื้อผืน เอาได้เราใส่
อย่าตำแหลกลาย
อย่าได้ผัดสิเฮ็ดมีดตะเลินใส่ร้านซะ
ปัจจุบันอาขาลานเนี่ยติ
อืม
บ่มี เดี๋ยวอ่ะขอเห็นจะจับมีดซื้อ <laughs> บอเต็มโขกหอย
ตำมัก หุ่งใส่
เต็มใช้
บ่ได้ช่วยเธอหอย
กระตอง
บ่เอาหัวใหญ่ๆโลด
อันนี้นะลูก
อืมจังเต็มปากบ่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 เนาะเยี่ยม
นี่นะมันสิลงป่า
คอยสูตรข้ามใหญ่โลดแบบว่าเอา
โอ้ยมอดมันปากกว้างปากกว้างปากเปย
สวัสดีปะโลก
เจียงบ่าวสควาน
พากันตัดผมมาเลยบ่
เออ
พากันตัดผมเลย
ใส่เสื้อสีคือกันอีก
ชูหนักกันติบ่ อะไร
ผมกับผมอันเดียวก็โหลดผม
ตัดผมแล้วคือที่มีแต่ผู้หล่อๆเนาะ
หุ่นก็คือกันอีก
เห็นตัวลูก
สัมภาเพจแล้วโหลด
อยู่
แล้วฝรั่งคอยอย่างมากอยู่ในใจเมื่อลูกน้องไปสยุกมันมัวด้วนโลกคือว่าผมมอดยืนนี่ มาใกล้โอ้แม่น มันบอกไปนะ
กวนกับแมนโดนลูกหลง
แบบสาวๆซะเนาะ
ผิดคน
คือกันเลย
โอ้ยมีดเพิ่นก็ได้
กามกันหน้าว่ะ
มีเยี่ยมพื้นอาเลยเด้อ
โอ้ยเยี่ยมใจเย็นเสีย
คนกำลังหึนคนกำลังหิวมาว่ะ
มึงชิเมื่อไรอ่ะ กูน่ะขับมึงได้กูชิเมื่อมึงเอาผมควาย
เอาว่าไว้ดู
ทำเพื่อชิเมื่อวะ
เฮ็ดหยังอยากสิเมื่อค
ไอ้งูไอ้ควายเบิ่งอ่ะ
เออนี่กินข้าวแล้วนี่ก็เอางัวกล้วยออกกับเอา ไปผูกนอก ไปผูกเลี้ยงแถวนอกคนแล้วเพราะว่ามันจะเหยียด ยืดเส้นยืดสายเนี่ย เยี่ยมสิมาเฮ็ดกับอายบ่
โตขี้มือเฮาลงบ่เลยพี่น้อง
บ่เสียนะแนวนะ
พอแล้วเจด้ามันสิชมแหละ ง่าวซองกับแม่มาหาหน่วยก็ยังใส่บ่หาหน่วยพี่น้องเอ้ย
เจียวหวานสิเฮ้ย เจียวหวาน
ก็เดี๋ยวกุ้งนั่นใส่จองหนึ่ง
ใส่ลายใส่ลายเป็นว่า
กินก่อน
มาตะ
แซ่บหน่อยแซ่บหน่อย
แซ่บร้ายอยู่ระวังหัวโป่งเด้อ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ว่าขึ้นตื่นยามมื้อเช้ามาบัดสิลงกันซะ
บ่แม่ลูกอ่อนได้อค่ะบ่กินเป็นหน่วยลายน่ะยันลูกก็ล้าน น้องมวยระวังเด้ออ่ะลงรถนะ
เพิ่นกำลังท้องกำลังใส่เนาะ
มันบ่เข้มบ่
บ่
แม่นี่ได้ว่าละก่อนลูกโอ้ย
ได้ใส่อีกค่ะปลาแดก กันเบิ่งคักเลย
เออน้ำปลานะวะ พอแล้วน้ำปลาแล้ว
แซ่บเด้อน้ำปลานี่เด้อ เพราะอะไรถึงอันเกิดอันตื่นมาผัดบ่มีผมบ่
ลูกว่า เอ้าผมไปใส่วัดซานนะ
โอ้ยหน่อยแท้ แซ่บหลายแซ่บหลายค่ะว่ะ
เปลี่ยนใหม่เลยพี่น้องเอ้ยบ่เอาสัตว์แต่ก่อน
ใส่ซ้ำอีกนะเป็นใจใส่ลายเลยเด้อเออ เสีย เสีย
มันเหยาะกินเป็นเด้อ อืมโอบละลานบัดเอาอย่ามันถึกตา เอาปุ่นยุบพี่น้องเอ้ย
เอามาชิมดูเยี่ยม
จิ้มเยี่ยม
ทีมว้าวยันแสบ
จังไดโอเคบ่ ตัวร้านสาวบอกว่า ได้เรื่องเรื่อง หอยลงหอยลงหอยลง ดูคือๆบัดนี้ ตำหอยด้วยจ้ะโอ้โห หอยเรา
ปลาหมึกลงบัดนี้
ไม่มีไอ้มด
อ้าว
โอ้ยไก่บ่ได้พี่น้องเอ้ย มัว แค่ไหนจะอยู่ไกลๆ ไปเจอกันตอนกินโลดคะแนน
เอามาป้า
เอาใหม่
สวัสดีปะลุง
เอายับไปอีกมันสิเห็นผู้เห็นคน
ตอนนั้นบ่ทันได้เปิด
สองสูตรเด้อ
อะไรคุณเจ๊ดำ
มีตำข้าวปุ้นตำมั่วตัวนี้ มีตำหมงง บอกเลย เพชรลืมดาวเมียนเข้ามาเลย
ช่องตามผู
ป้าแล้วบอกกินบ่
เนี่ยมันได้ใส่กระปุก
กิน
กิน
ต้องว่าไป
อย่ามาหมด
อย่าพากินแต่เป็ดๆลูกหัวปูเด้อเนาะ สบายดีพี่น้อง
ยังก็เขาลงติ๊กต็อกในต
มีแล้วมีจังภูมิเตือนทานหลาย
อนแมนทองนะแป้นโคโยตี
มาเลย
กิน
ลูก เกิดขึ้นมาก็เต้นดักเล็กดักเล็ก
ไม่
บ่ธรรมดาได้หัวดอกแดกแม่มันก็ดอกแดกนำเด้อดิ หลายคนก็สิฮู้แล้วเนาะว่า
ให้ตำใส่กระปุกใส่กินแต่ตัวตำมะฮุ่ง
แม่น้องเทน บ่าวพังลาวเฒ่าแม่ไปใส่เนาะพี่น้องเนาะ
ผู้เพชรแท้หยัง
หมกพริกอันนี้มันเผ็ดไหม
เอ้า ก่อนเชียงจ้อยบ่กินบ่แม่มิ้นก็บ่กินบ่
บ่มืดเท่ๆ
สบายดีพี่น้อง
แต่
เสียงของกับพระเอกลิเก
เดี๋ยวดับมาทางนี้ก็ได้เฮ้ย
เต็มคำพี่น้องเลย
เอาคืนนี้กว่า
รอ เห็นพอดีเต็มๆเลยเจ้าอย่ายับเด้อบัดนี้คอยสิไปเสียบเขาบังไดเนาะ
กินให้มันหมดเด้อ
แบบเรากับเมียน่ะอีมวย
ตกใจเลยพี่น้องเลย
แม่เนาะไผเคยเว้า
กำลัง กินแซ่บ
เอ
เรือเนาะ
อว่าสิ
บอกกับเมียกันน้องมวยพี่น้องเอ้ย
ในกล่องบ่
นางเมื่อยเด้อ
หรือความจริง
ความจริงพี่น้อง
รู้เรื่องเนาะ
เอิ้นไปช้างตายและบ่
คำ
ทำโตๆบ่คือ
โตๆยี่กับป่าอยู่บ่
เอาข้าวมากินแต่แม่ซูดมาเด็ก มอด โอ้ย
คนเบาเขาหยุดไปทางไหน
หากผู้เบิ่งง่วงบ่ค่อยบ่ต้องกินข้าวเด้อ ให้แต่พวกไปหาเฮ็ดกิน บ่เอามาจกบ่เอาที่ข้าวมาจกทางนั้น
มันมีช้อนกล้องอยู่นอกนี่
นี่บ่
เป็นโรคเปล่าเรามากนะ
เจ้าแม่มาแล้วลูก
ให้มาเฮ้ย
นับนะ
เด้อพี่น้อง
จะแม่กระพุยตัดบ่
เพชรได้เลย
โอ้ยซีมในโขกมันพอกว่าบ้า
บ่เอา
ยังมาเลยสุดสักที ก็จะ
อย่าไปยัง
ห่อผักไปเถอะ
อย่ามา
เราก็กินหอยตีห่อ
เฮาตามบ่กินเตี๋ยน่ะ
กินกินอ่ะก่อน ในข่าวเก็บเพชร เผ็ดแห้งเลย
น้องเยี่ยมบ่เคยกินเพชรไหนะพี่น้อง
เฮ้ย
เยอะเด้อเข่าพี่น้อง โอ้ยหอยเฮากับหัวใหญ่นี่เนาะ
เฮาน่ะหาชิบหน่วยก็ผ่านมาแล้ว
มาหมด
70 หน่วยก็ผ่านมาแล้ว
อันนี้10กว่าหน่วยหนึ่ง
ข้าว แพ้นี่เนาะ
ข้าวบ่ต้องเยอะข้าวเดียวเพิ่นว่า
เดี๋ยวเบิด หนูหน่อยบ่อยู่มันเนี่ย
เพิ่นว่าเศร้าบ่แม่นข้าว
มา
อืม
ใส่มังพริกนะเศร้าหมากแม่นบ่
อะไรเมียหายลายหูดับ
อ้าว
ให้เรื่องยังมัน เรื่องบ่จ่อยบ่
ปลาโต
ก็ดีว่าเมียตบหูดู
แม่น แสบแห้งจนลงบ่วง
เขียนเสือแม่ จะเลยสูเลยเน็บหูไว้
แต่ว่าอยู่บ่วงไปใช่ว่ะ
เออ
เรียนบอกมาหนึ่ง
หัวจะเป็นใจเนาะ
เมื่อวันหนึ่งล้านเทื่อนั้นยอมลงแล้วเมื่อ เฮ็ด มันหยุบลงแล้ว
แม่น้องเทนเด้อบ่อยากแกล้งหน่อไม้บ่
สาวไร
น้ำไม่อึดบ่
กันอยากสิแกล้งหน่อไม้ไปบ้านไปให้กิน
บ่กินเท่านั้นแล้วป่า
บ่ได้อึดแต่ละก้อนเนาะ
หน่อไม้ไผ่ป่ามันบ่มีเฮ้ย
สำหรับฝรั่งเลยเขามาจะเอาเฮ็ด
ตัวนี้เขาบ่สนใจน้ำไม้บ่
เอามาแต่เฮ็ด
ไม่แล้วก็ช่องก็สาม
เฮ้ยก็บ่สนใจน้ำมันเลย เพราะน้ำมันหายามใดก็พอได้กิน
มันออกตลอดเด้หน่อไม้
เฮ็ดมันออกข้าวเนาะ
เฮ็ดนี่ ออกตัวข้าว
เอาน้องสาวละอยากบ่
หัวห้อยยามพี่น้องเออคือมันหยากระกระดอแท้
บ่ เอาคือน้ำซีอยาก
ย่างเดี๋ยวจะไปกินอยู่
มันผักหมูข้าว
เปลี่ยนไปด้วย
เอามันเบิดเด้อ
ไป
เรียนไปใช่ไหม ข้าวปะ
เราเบิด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 
กินข้าวหมด
คนนั้นหอดนะ
กินเด้อข้าวเด้อ
แม่นกระปุ่นกันฮ้อน
มีอยู่ข้าวนะ มันบ่มีข้าวบ่ได้
เป็นจากหอยสลีเป็นหอยหานาทีพี่น้องเอ้ย
หยั่งนะบ่
ยำหานาทีจะได้ อันนั้น
จังได้กลืนลงได้
อย่าหยาบนะเตะข้างนั้นข้างนี้เอาลงโลด
ขนาดหานาทีก็จักแหล่หรือบ่
แม่น
เป็นเบิดแล้วนะ
หมอเป็นนะจักแซ่บบ่แซ่บบ่ปาก
บ่แซ่บ
ตา
ว่าบักกินกระพักมันบ่แซ่บ ก็ห่อไปกินก็ไปกินผักมันบ่แซ่บก็เลยกิน
เปลี่ยนไว้แต่เด้
อืม
ดูเป็นนะ
จะลูกไปเด้
ลูกก็หัก
บ่ลูกพอหักบ่ ทำไมลูกพอหักมันไหลเมื่อตะหึงเนาะ อ่ะ
เจียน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 
เยี่ยม เยี่ยมไอ้อาตำอันข้าวปุ้นใส่ได้
อืม
บ่มืดบ่
มาแม่
อืมมาเป็ดแห้ง
โอ้ยแซ่บแห้ง
อยู่ในร้านมั้ง
มันสิได้มีแห้งมึงไหลงัวไหลควาย
นั่น
แล้วมันข้อเด็กกับสิขา
โอ้ยเผ็ด
เมื่อจะมันกินข้าวหรือเปล่า บ่เยอะ มันกินข้าวเยอะหมดนะ
กินข้าวยัง
อยู่เฮือนต้องกินข้าวอยู่บ่
อ้าว บ่กินจังได
อ้าวว่าท่านกินข้าวคือที่พี่คนนี้
อืมกูมึง
เมื่อเถื่อ เอ้าเคยด่าก็ไปอีก
เพื่อกูถอยเลยเฮ้ย ก็เสียนกล้องมาทางนี้
โอ้ย
เสียงยังเลย
ช้ามวยกันน้ำตาไหลอะไรพี่น้อง
อยู่เป็น
เป็นยางบานพี่น้อง
เย็นกินเพชรไหวลูกลูกเกิดขึ้นมันจังกิน หาก็กินบ่เนี่ย
ตามตำหุง ไม่สิจีหมูเพชรให้มัน
เกิดมาฮัดมากินเพชรเด้อ
จำแจ่วล่ะ
อย่าไปหาหากินได้อยู่จืดเนาะ
มันแลนหันบ่
มันใหญ่มาจังหน่อยแล้วมันกินโลด
ใหญ่มาจังป้อนเขาง่ายเนาะ
อืม
ปีหนึ่ง
มันอยากยังมันกินโลด
กินได้โลดตำหุ่งโลด
มันแล่นตากแดดตากง่ายอยู่ คือลูกเนี่ยโตดเจ้านะ
ลาละพี่น้องจ้า
บริพี่น้อง
โอ้ยถึงมาปุ่นกระสุดกระบอกเขาบวงพี่น้องเอ้ย
ตอนคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนไปแล้วสบายด
กินน้ำกินข้าวตอนมันีแต่พี่น้องเอ้ย